นานแล้วนานหนีโอ้ยเนาะยามก็เฮ็ดงานน่ะมาเฮ็ดกินดีดีแนวกินน่ะมันก็บ่ตื่นแต่เช้า
โอ้ยยังกูเห็นไอ้มึงเนี่ยมึงบ่ได้บอกว่าอย่างนะ
อย่าไปกินบักหอยกูมันสิเบิด กูนึ่งไว้ถ้ากินตอนเที่ยงนั่น
เอามากินหอยเนาะวันวันเลยนะ
กินกับใส่ถ้วยดีๆอย่าไปกินอยู่ในหวดจังสั้นแล้วเคียงตากูบัดสิยางขัดตาบัดสิยางเอาโลด
เออกิน
เอาใส่ถ้วยดีๆออกมากินค่ะอย่าทำแบบนั้น
แซ่บๆแล้วดูไปกินนะ
แค่แต่มันคือค้อนแน่คือบ้านเขาแน่ นี่
แซ่บ
เอาไปกินนะแล้ว
Yes ไปกินละ
อย่ามาเคียงอยู่ในนี้ ย้ำนั่นนะมาดูจะเคล็ดให้มันแล้วเรียบร้อยเร็วๆคุณแม่ทำงานอยู่เร็วๆคุณแม่ทำงานอยู่
เอออย่าเฝ้าดูเฝ้าเฮ็ดนี่มึงบ่ได้ดิแล้ว ไม่ต้องกันเนี่ยเฝ้าดูเนี่ย
เอาอย่ามาว่าบดูมันมีหลายทำหลายอย่างเนี่ยเร็วๆมันมาเคียงกันอยู่ในย่างไปใส่ตะกระตำตะกันอยู่เนี่ย
เออหลายอย่างมึงเฮ็ด สำคัญว่ามึงกินปันมึงอยู่ผู้เดียวเนี่ย
เอา เอาในครัวมันทำงานมันก็ต้องเดินไปนั่นไปนี่ค่ะคุณพ่อคะ ฮะมีคุณอยู่ในหนีมันก็เคียงนะคะ รีบทำรีบเสร็จรีบออกไปค่ะ คันบอกเราฟังหน่อยค่ะ
ด้วยดีพี่
เอาไปกินนอนที่ร้านอาหารเธอไป
ด้วย นี่ใส่ความเฮ็ดสุด
โอ้ยเนาะแต่มันยางดุหาถื่นมึงเอ้ยเนาะ
ๆมีอย่างอยู่ โอ้ย
กูละเคียงกู ไป